เสือร้องไห้นะครับผม เสือร้องไห้น่าอร่อยมากเลย เหลืองอุ้ยหุยพี่น้อง จกข้าวเหนียวมาจ้ำนะมันจะแซ่บครับ สุดยอดเลยวันนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมา ย่างเสือฮ้องไห้นะครับมื้อนี้ เสือร้องไห้นะครับ หมักเครื่องเรียบร้อย ย่าง พอดีลูกสาวอยากกิน บ่ว่าแต่ลูกสาวล่ะพ่อก็อยากกินคือกัน <laughs> โอ้เป็นน้ำตกเลยพี่น้องแซ่บๆที่ว่าสิที่แรกว่าสิย่างใส่กระทะที่ซื้อมา แต่ว่ามัน คิดว่ามันอาจจะบ่บ่หอมนะครับก็เลยบ่ได้ย่างใส่ นี่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้กระทะที่ซื้อมานะครับ แต่ลองมึงแล้วมันก็ มันก็ดีอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าเพียงแต่ว่า ถ่านเราบ่บ่ค่อยใส่หลายนะครับผมเดี๋ยวมื้อหลังสิทดลองให้พี่น้องมึง มันสิมีชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวผมสิทดลองให้มึงว่ามันออกมาเป็นรูปใดแต่ว่าตอนนี้ย่างให้ลูกสาวซะก่อนสองชิ้นนะครับ อีกชิ้นหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือ เนื้อเสือร้องไห้นะครับผมอันนี้มีมันติดนำ เฮามักเฉพาะรสดีนะครับพวกซอสพวกหยัง อ่าบ่ต้องใส่นะครับพี่น้อง เพราะหยังคือบ่ต้องใส่เพราะว่าคันเฮาใส่ซอสนะครับใส่ซอสหอยนางรมนี่ เวลาเฮาย่างนี่ มันสิมีควัน อ่ามันสิมีควันนะครับพี่น้องอันนี้บ่มีควันนี่เห็นบ่คันเฮาบ่ใส่พวกน้ำมันหอยลงไป ย่าง แบบบ้านๆเลยพี่น้องบ่ต้องคิดหยังหลาย แซ่บอย่างเดียว ก็สิมี ดำๆจาก แนวปิ้งย่างนี่จักหน่อยนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังกินได้คือเก่า เดี๋ยวสิเดี๋ยวพลิกให้มึงพี่น้องโอ้เหลืองแล้วพี่น้องเห็นบ่ เหลืองแล้วน่ากินนะครับผมกลับด้านบัด กลับด้าน มีดำๆติดจักหน่อยมื้อนี้ ได้เมนูคือเก่าล่ะพี่น้อง ส้มตำนะครับกินกับเนื้อย่าง กินกับเสือร้องไห้ย่างนะครับอร่อยอร่อยเลย แซ่บๆนำกัน ส่วนนี้ก็สิกลับ โอ้ว้าว เออ ชึบ นี่ กระทะที่เอามาให้โชว์พี่น้องเบิ่งนี่ เวลาเราย่างนี่มันสิบ่มีควันนะครับ มันสิดีกว่านี่ อันนี้นี่คันมัน หยดลงไปสิมีควันแต่ว่ากระทะที่มาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งนี่ มันสิบ่มีควัน แล้วแต่คนมักนะครับแต่ว่าผมยังบ่ทันทดลองอยู่ เดี๋ยวทดลองให้พี่น้องเบิ่ง นี่ไก่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เหลืองอุ้ยหุย โอ้หอมไห้ๆ หอมคักขนาด พี่น้อง ใส่แบบนี้เลย นี่ เพิ่มความนัวเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มความนัวเข้าไปอีก ว้า <laughs> หม่องนี้คือสิเข้มกว่าหมู่พี่น้อง <laughs> นะครับผม โอ้ฟ้าว มาทางนี้บัดนี้ เออเฮ็ดแบบใหม่เลยพี่น้อง มาถึงสุดท้ายแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ เอ่อแห้มแล้ว นะครับ แห้งเหลืองหุยนะครับผม มื้อนี้ได้เมนูเสือร้องไห้นะครับทานกับส้มตำ นะครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ รับชมให้กำลังใจกันนะครับผม หากินข้าวก่อนพี่น้องส่ำนี้ละบ๊ายบายครับ